สวัสดีครับ วันนี้ผมมาผสมยูเรียให้ดูนะครับเนี่ยยูเรียแบบเม็ดเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวละลายแยกนะครับเพราะว่าไม่สามารถใส่ในถังได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ละลายนะครับถ้าเราใส่ไปเลยเราต้อง ตวงนะครับอันนี้ผมใช้ประมาณเจ็ดร้อย นะครับเจ็ดร้อยอ่าเจ็ดขีดนะครับอ่า เจ็ดขีด อ่ะอันนี้ แบบเม็ดนะครับตักมาอันนี้ตวงมาแล้วนะครับในถังนะครับอันนี้ประมาณเจ็ดร้อยนะครับหรือเจ็ดขีดนี่แหละนะครับแล้วก็คนอันนี้ผมใช้ไม้เราใช้อะไรก็ได้นะครับคนเนี่ย อ่า คนนะครับเดี๋ยวจะเอาไปใส่ในถังใหญ่นะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับจนเขาละลายนะครับจนเขาละลาย ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับยูเรียเนี่ย อันนี้แบบที่เราหว่านทางดินนะครับ เอามาผสมนะครับ แล้วก็ตัวอะมิโน ผมใส่ไปในถังเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแบบผงนะครับเดี๋ยวไปคนในถังทีเดียว หรือจะใส่รวมทีเดียวก็ได้นะครับใครจะคนไปด้วยกันก็ได้ อันนี้ก็ ใช้ อุปกรณ์นะครับคนว่าถ้าใช้มือมันอันตรายเกินนะครับมัน มันเป็น กรดอะนะเป็นกรดเกลือนะครับ แล้วก็จะมีความเย็นนะครับผมเคยใช้มือคนอยู่ รอบหนึ่งช่วงนั้นลองดู ก็อันตรายเกินไปนะครับ อันนี้ครับคนก็ เดี๋ยวน่าจะต้อง ตวงอีกทีนึงนะครับต้องกรองเพราะว่ามี รู้สึกว่าเป็นเปลือกไม้หรือเปล่านะครับหลุดไปโอเคก็ ลองดูนะครับก็ไม่ยากนะครับอันนี้วิธีคน อ่านี้จะเย็นมากนะครับเนี่ยเอานิ้วจุ่มไปดูนะครับ เหมือนเอาออกจากห้องฟิตเลยนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผม ใส่ไปในถังนะครับอันนี้ถังนะครับถังอันนี้ก็เป็นอะมิโนนะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยว เห็นไหมครับเนี่ยเขาละลาย เกือบหมดนะครับ โอเคอันเนี้ยเท่านี้ก็ได้แล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อย ไปเขย่าเพิ่มนะครับกวนเพิ่ม ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็มี ยาแมลงด้วยนะครับ สาหร่าย อะมิโนนะครับ ถ้าสาหร่ายสีดำนะครับก็จะเป็นน้ำสีดำนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเครื่องอันนี้ก็เดี๋ยว ของผมน่าจะต้องสามถังนะครับวันนี้ ถ้าหมดก็หกถังนะครับทำไม่หมดนะครับเพราะว่ามี ท้องฟ้าครึ้มๆนะครับเนี่ยนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นสตูลนะครับ ครึ้มๆอ่ะฝั่งนู้นก็เป็นหาดใหญ่นะครับ ซ้ายก็เป็นฝั่งนี้เป็นพัทลุง ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต จัดการก่อนนะครับขอบคุณครับ